คุณวรนันท์นะครับ คุณสมจิตนะครับ คุณบุญพินคุณประดิษฐ์คุณตะวัน99นะครับคุณหวังค่า <coughs> คุณมาลินี คุณยานางนะครับ คุณแดงสติงนะครับ แดงสติงแดงสติงอ่านผิดเข้าไปเด้อคุณไหมไทยฮือไหมไทยมา
ไหมไทยมาแล้วร้องเลยลุง ไหมไทยมาจัดหน่อย
ไหมไทยมาแล้ว
ค่ะสวดมนต์
ขอบคุณฟ้าที่ทำ
เดี๋ยวคนละเพลง
ไหมไทยมาเลยไหมไทยมาเลยนะ
บ่แม่นบ่
บ่เสียใจเลย
ที่เคยอกหักที่ร้องโรงงานนะคะคุณลุงจัดหน่อย
สวัสดีครับทนายสักกรินนะครับ สวัสดีนะครับนะสวัสดีทุกท่านนะครับ ที่อยู่ในห้องนี้นะครับ ที่ยังอยู่นะครับ <coughs> ก็ วันนี้วันที่เท่าไหร่แล้วเราสวดมนต์เนี่ย วันนี้วันที่3นะครับเราปราบมาร3วันแล้วนะครับ มารยังไม่สะดุ้งเลยนะครับ ตอนนี้ นะครับ มารยังมีเกลื่อนกราดนะครับ เดี๋ยวอีกหน่อยมารก็จะหมดไปนะครับนะก็ภาวนานะครับในการสวดมนต์ร่วมกันนะครับ
เดี๋ยวเรานะคะ
ตอนนี้อ่ะสายให้ดูก่อน สายให้ดูก่อนว่าเยอะขนาดไหนครับ นี่เห็นไหมครับ แรกๆเป็นมาลอมมาแหลมนะครับ นะพอรู้บอกว่าไลฟ์สดได้ทุกคนรีบมานะครับ
ลุงจ๋าไหมไทยขึ้นนะน้องมากับคำว่าใช่นะ ไหมไทยต้องขึ้นนะลุงเอาเหมือนโรงงานวันนั้นเลย
ที่ผ่านมา
เคยรู้ว่าฟ้าดินเป็นใจ ไหมไทยมาแล้ว
เดี๋ยวมันจะติดแดงเดี๋ยวมันติดแดงเดี๋ยวมันติดเหลือง
ไม่ติดไม่ติดร้องแต่กับปากเป่า
ไม่ให้มา
ลุงนายึดเวลาไลฟ์สดช่วงนี้ช่วงเช้าอีกหน่อยนะคะ ยืดเหรอ คุณกัลยาแสงอ้วย แสงอะไรนี่ ไหนละแสงไหนแล้วเลยไปแล้วขอไปนะครับ สุดยอดครับลุงอัปโปนะครับครับผม เอาเพลงลุงค่ะ ขอบคุณฟ้าที่
สวัสดีครับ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 
เราไปด้วยกัน ขอบคุณสวรรค์ที่รู้ตนฉันในวันนี้
ใจบอก
เคยหักไผ ยังเฝ้ารอมาหลายปี
เจ็บ
กี่ทีช้ำกี่ที ก็ยังรอเธอเสมอ
อยากสิขอเจ้าได้บ่ รักษาใจอายได้บ่ แค่สิ่งเดียวที่อายขอพี่ชายเอ๋ย หากว่าหากอายคนนี้ อย่าหนีกันไปอีกเลย อย่าทิ้งกันเหมือนเคย เด้อลา ขอให้ฟ้าลิขิต ขีดให้เฮาไปด้วยกัน ร่วมสร้างฝันวันข้างหน้า ให้ฟ้าสดใส มอบความรักให้เพียงเธอ จะไม่เผลอนอกใจ จะเหน็ดจะเหนื่อยแค่ไหน จับมือฉันไว้นะคนดี ว้าวอยากสิขอให้ได้บ่ รักษาใจได้ได้บ่ แค่สิ่งเดียวที่อ้ายขอพี่
นางเอ๋ย
หากว่าหากอายคนนี้ อย่าหนีกันไปอีกเลย อย่าทิ้งกันเหมือนเคย เด้อลาเอาอีกรอบ อยากสิขอเจ้าได้บ่ รักษาใจอายได้บ่ แค่สิ่งเดียวที่อายขออีนางเอ๋ย หากว่าหากอายคนนี้ อย่าหนีกันไปอีกเลย อย่าทิ่มกันเหมือนเคย เด้อลา แค่สิ่งเดียวที่อายขอ เด้อลา สวดแน่
โอ้ยจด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 
สวดแน่สุเจ้าน่ะมือบ่ตบ เอามือตบใส่กันแน่น่ะนะ โอ้ยวางกล้องไปเนี่ย
เอาวาง ลุงคะ
เออ ตบมือข้างเดียวไม่ดังนะจ้าต้องสองข้างนะจ้านี่
จ้าจ้าจ้า ขออีกขออีกค่ะคุณลุงขออีกนะคะ ขออีกขออีกค่ะคุณลุงจ๋า
โอ้ยร้องเพลงนี้คนดูเป็นพันเลยครับ
ความจริงในใจความจริงในใจคุณลุง
ขายของครับ
ความจริงในใจความจริงในใจอีก
เอาความจริงในใจไหม
ค่ะความจริงในใจจ้า
เอาเหรอ
อะไรที่ไม่มีลิขสิทธิ์
เพลงผมจะมีลิขสิทธิ์ยังไง สิ่งนี้ที่ไอ้ขอเนี่ยมีลิขสิทธิ์อ่ะ ร้องไปเมื่อกี้นี่ แล้วเหมือนด้วยนะเหมือนด้วยนะ
วันนี้เป็น
เหมือน original เลยนะ
ไม่มี
ติดแดงแน่นอนนี่
ไม่ติดไม่ติดไม่ติดคุณลุงจ๋า
ติดแดงแน่นอนนี่เห็นไหมแดงเต็มๆเลยเห็นไหม
โอ้แดงแดงเชื่อชีสนะคะ
คือติดเหลืองวันนี้ติดแดงไหม
เมื่อคืนเหลืองวันนี้แดง
มีไหนหมด FC จ๋านะคะ
จอก็ไปลง
เอ้าทำไมมันโดนปิดหรือไงนะคะ
แดง
ทำไมช่องนี้ไม่มีคนขึ้นคนเห็นเลย
อ่ะ
กดข้อความ
ความจริงในใจนะครับ
ไม่เห็นนะไม่มีคนมาสักคน
เอาจังหน่อยนะความจริงในใจนะไม่ร้องนานนะครับ
ความสุขของ
ขออนุญาตอาจารย์เพชรรัตน์นะครับ
ค่ะ
ขอหยิบเพลงนี้ของอาจารย์เพชรรัตน์มาร้องให้ FC ฟังในนี่นะขอบคุณ FC 1,148 ท่านนะครับที่ยังอยู่นะครับขอบคุณ 4,189 ไลค์นะครับ
โอ้โหกระโดดกระโดดนะจ๊ะนี่ความสุขของคุณลุงนะคะหลังสวดมนต์
อาจจะถูกมองว่าฉันกลายเป็นคนผิด แต่ช่วงชีวิตที่ผ่านมาตัวเองที่รู้
เพลงนี้ชอบมากเพลงนี้เนี่ย
มอบแต่ความรักที่มีเฝ้าถนอมตอนเจ้ายังอยู่ ใครอาจไม่รู้แต่เรารู้ความจริงในใจ เคยโอบกอดเธอเอาไว้ยอดดวงหรือไทยตัวน้อยฉันเฝ้ารอคอยวันเธอกลับมา ถูกกล่าวหาว่าเป็นคนผิดโอ้ชีวิตอะไรหนักหนาทั้งที่รักและคอยเมตตายังไม่วายกล่าวหาว่าเราย่ำยีความจริงที่เกิดใจเรารู้ดียังรักและคอยหวังดี
อยากฟังเพลง
คิดถึงทุกลมหายใจพอแล้วมั้งลูก
ค่ะ
จะเลียปาก
หมาจะเรียกปากลุงนะคะโอ้ยน้องหมานะคะ
พอแล้วอยากฟังขนาดนั้นเลย
รู้ว่าคุณลุงพูดถึงอะไร
นะคะ
โอ้ยดูนะ
ขอบคุณ FC 20,000 กว่าท่านนะครับที่เข้ามานะครับหลังจากเพลงนี้จบลงเข้ามา 20,000 ท่านนะครับ
กระโดดมาทางนี้
ร้องต่อเลยค่ะคุณลุง
พวกเจ้าก็เชียร์ค่อยนะเสียงแหบแล้วเนี่ยเอาน้ำมนต์มาเดี๋ยวจะไอ
ลุงจะพ่นน้ำมนต์นะคะ
จะได้ร้อนตัวกัน
ร้องเยอะๆนะคะ
มันจะได้หายไป
พ่นในทั่วนะครับให้ทั่วถึงนะจะลดน้ำมนต์
ลุงอย่าพ่นลุงอย่าพ่น
หนาวอยู่นะนี่
ให้ทั่วถึงครับให้ทั่วถึง
แชทชัยเสียงเพลงวิไหนอะแอดชัยเอามา
น้องหมานะครับ FC นี่
แอดไทย
น่ารักจังเลยนะครับมาฟังเพลงลุงนะครับ FC
เรามีความสุขหลังสวดมนต์
ต้นฉบับเลยนะลุงพลครับผมต้นฉบับร้องเองครับ
เห็นไหมนะคะ
บ่าวเดียเองครับครับผมขอบคุณที่เข้ามาฟังกันนะครับโอ้สวัสดีครับคุณนันชาแนลนะครับ บ้านก็แพ้นะครับแพ้พระพุทธเจ้านะครับเพราะว่าพระพุทธเจ้านะครับท่านเพียรนะครับสะสมความดีนะครับ ก็ทำให้หมู่มารที่มาผจญนะครับได้
FC จ้า
ถอยนะครับ แล้วก็แพ้ไปในที่สุดนะครับ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับ ในการสวดมนต์แต่ละครั้งนะครับ แต่ละคืนของเรานะครับ ที่เราสวดกันแล้วก็ร่วมกับ FC ทุกท่านที่เข้ามาในแต่ละช่องนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามานะครับ ถ้าสิ่งหนึ่งประการใดนะครับ ที่เราทำงานนะครับ เราลงคลิปไปนะครับ อาจจะมีคำพูดที่เราหยอกล้อกันนะครับ FC ไม่ต้องถือสานะครับ ขอบคุณ คุณวรนิสา Channel นะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับสติกเกอร์นะครับ ก็ถ้าคลิปใดที่เราลงไปแล้วนะครับ เหมือนกับเราพูดไม่ให้เกียรติกันก็อย่าถือสานะครับ เราพูดกันแค่ในวงแคบๆนะครับ ของคนที่ทำงานด้วยกันอภิชัย ของพี่ชัย ครับ ถ้าเป็นการที่คุยกับ FC ทุกท่านที่เข้ามาในพื้นที่นะครับ เราก็จะใช้คำพูดที่สุภาพนะครับพูดจากับ
โทษนะ
FC ทุกท่านอย่างมีสัมมาคารวะนะครับ เราก็เลือกที่จะพูดนะครับกับเพื่อนๆในแบบฉบับที่เราพูดหยอกล้อกันนะครับทำงานไปก็จะได้ไม่เหนื่อยไม่เหน็ดเหนื่อยกันนะครับ ก็ถ้าเป็นจะฟังเพลงเหรอขอบคุณ FC 1,419 ท่านนะครับ
ลุงร้องต่อเลย ทุกคน
ขอบคุณแม่น้องพันทองครับ ขอบคุณสำหรับสติกเกอร์นะครับ